นะจ๊ะ กระแดะ เป็นเหตุ จอห์น วิญญู เข้ารับทราบข้อกล่าวหา หมิ่นบิ๊กตู่ ยืนยันทำรายการเหมือนเดิม ใช้โซเชียลเหมือนเดิม ที่สน.นางเลิ้ง นายกฤษดาง นุจจรัตน์ ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน พานายวิญญู วงศ์สุรวัฒน์ หรือจอห์น วิญญู พิธีกรชื่อดัง เข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน โดยนายกฤษดางกล่าวว่า จากการตรวจสอบกับพนักงานสอบสวนเป็นคดีที่นายอภิวัฒน์ ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี หรือคตส.มาแจ้งความดำเนินคดีสองคดี โดยคดีแรกเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จอห์น วิญญูโพสต์ทวิตเตอร์วิพากษ์วิจารณ์บิ๊กตู่ มีคำว่า นะจ๊ะ ซึ่งคดีนี้ถูกแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ส่วนคดีที่สองเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โพสต์ทวิตเตอร์วิจารณ์กรณีการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ว่า กระแดะอยากยึดอำนาจมา แล้วบริหารประเทศไม่ได้คดีนี้แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เนื่องจากทำให้นายกได้รับความเสียหาย
อ๋อนะจ๊ะเหรอครับนะจ๊ะก็ยังผมก็ยังแสดงความเห็นเหมือนเดิมนะครับว่านะจ๊ะนี่ก็มันก็ไม่เหมาะสมนะครับที่มันจะออกมาจากปากของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันแย่แบบนี้ทั้งในเรื่องของการระบาดของอย่างโควิดใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของสภาพเศรษฐกิจรวมถึงปัญหาการเมืองที่มันไม่นิ่งสักทีทั้งทั้งที่ที่เข้ามานานขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็อำนาจเบ็ดเสร็จเยอะเหลือเกินแต่ปัญหาก็ยังเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมความสามัคคีความปรองดองอะไรต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นนะครับก็ผมก็คิดว่า สิ่งเหล่านี้คงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ที่คงจะพูดต่อไปผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนที่ไม่เห็นด้วยกับความผิดปกติในสังคมตอนนี้นะครับก็คงจะต้องต้องพูดกันต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆครับก็ยังทำเราก็ยังทำรายการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียผมก็คงยังใช้ต่อไปตามปกติครับแล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะที่เราเห็นมีการเหมือนคล้ายๆเป็นการตั้งทีมขึ้นมาเลยนะครับในการสอดส่องแล้วก็ติดตามว่าเออใครพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับนายกหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินคดีซึ่งผมรู้สึกว่าเออเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆนะครับแล้วก็ การที่ประชาชนหรือว่าคนที่ทำหน้าที่ในฐานะสื่อเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นกรณีที่ประชาชนทุกคนก็ต้องศึกษาแล้วก็ดูไว้ครับว่าโอ้นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศเราตอนนี้นะนะครับเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหรือเปล่าครับผม
ทั้ง นี้นายวิญญูได้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเพราะเป็นสื่อมวลชนและเป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของรัฐบาลซึ่งยึดอำนาจมาจริงยืนยันว่าสิ่งที่พูดเป็นเรื่องจริงและจะนำพยานหลักฐานมาสืบประเด็นนี้อีกครั้งในชั้นพนักงานสอบสวนว่าพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาและมีกรณีที่ทำให้เชื่อได้ว่ามีการหาผลประโยชน์จากรัฐบาลสิ่งที่เราพูดไปเป็นการตั้งข้อสงสัยอย่างที่ประชาชนทั่วไปสามารถทำได้ โดยวันนี้ตำรวจได้พิมพ์มือและสอบคำให้การไว้และนัดมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ